อ๋อจอจอจอ
Give us the stick, Princess Kenny. You don't want to go down like this, bruh.
เอาคาถาไหมเรา เราไม่อยากให้มันจบอย่างนี้หรอก พูดอะไรเนี่ย ดูโน่น อีเคนนี่มึงต้องการแค่นี้เองเหรอ ไม่ใช่เคนนี่ ไอ้ยา เอาเมาส์ออก โอ้โห
ね女の子、
<laughs>
私の
อีห่านมึงเป็นผู้ชายเคนนี่
Yes, go, Princess Kenny!
ไปเลยมิสเตอร์เคนนี่ โอ้ยเพลง
I heed your call.
โอ้ my god โอ้ยโอ้สู้ไอ้เฮียนี่ไม่ได้ด้วย แล้วไข่มันก็ติดหน้ากูเนี่ยนะ
This staff's great for walking and for beating people's brains in.
โอ้ยเป็นฉากที่ โอ้ยกูเคนนี่แม่งโหดฮะ หวังว่าเคนนี่จะไม่โหดไปมากกว่าความจริงเท่าไหร่นะ
Okay, I kicked the baby.
ไปเลย
Don't take the goddamn baby.
อาเจ้าเจ้า โอ้หกพัน โอ้ โห
Nice try, asshole.
โอ้โห ตอนนี้พิเศษเคนนี่เรากลายเป็นเทพเจ้าแล้วนะ <laughs> นี่เน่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 นี่นี่เน่เบลนไปเลยนะจ๊ะ พิเศษเคนนี่ เธอต้องโดนธนู โอ้ยผมดูไม่ทันทุกทีเลยผมมาดูตรงนี้ตลอดเลย ยิ่ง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 ฮะเป็นไงฮะ เอ้ย โอ้โน แหมยาพร้อมใจพร้อมเราก็ทำได้ เอสเอสเคนนี่ เราต้องเสียใจอันนี้แหละ ท่าพื้นฐานท่าแรก นี่ เหลือแค่ สามพันห้าร้อย แล้วเคนนี่เอ้ย สู้ผมไม่ได้หรอก แหมลืมใช้อีกแล้ว
We've got this!
ไปเลยไปสู้มัน เพลงแม่งสุดยอด โอ้โอ้โอ้จำได้จำได้อย่านะอย่าชนแรงนะขอร้องโอ้
Than that. What those elves are pussies.
เรียบร้อยเคนนี่จ๋า
It's all over, Princess Kenny. Douchebag is too powerful for you.
มันจบแล้วเคนนี่ดูสแบ็กทรงพลังกว่าที่เธอคิด อ้าวเคนนี่เคนนี่อย่าคิดอะไรโง่ๆ
What's she doing? No, Kenny, don't drink that!
จะทำอะไร ไม่เคนนี่อย่ากินไอ้เคนนี่เคนนี่เคนนี่กลายเป็น The Hulk ไปแล้ว
Ah, Nazi zombie Princess Kenny! Fuck!
ทำไมกูขำว่าประโยคเมื่อกี้นาซีซอมบี้เคนนี่อ้าว
This is it, King Douchebag! The final battle!
นี่ แหละ
Your buddies stand with you!
ดูชแบ็ก
I would just stand over here.
การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อนๆ จะยืนอยู่ข้างนาย
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
จัดการมาเลยโอ้แรงไปแรงเงาไอห่านเคนนี่ไอห่านเอ้ยนี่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 โอ้เป็นซอมบี้แล้วโอ้เลือดสองหมื่นโอ้
Let's fuck him up!
ไปจัดการมันเฮ้ยเคนนี่เขาเนี่ยไม่พลาด
Ready?
ดีดีไปกดเอทำไมวะโอ้ยจึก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 อ่าเลือดออก
Whoop.
Hit them with the zombie vomit!
โอ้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 ยแรงมากเลยครับพิเซเคนนี่แม่งเทพครับงับงับผมขอลองตีสักทีผมว่าต้องตีเข้าหนึ่งแน่เลยนั่นไงหนึ่งจริงด้วยโอ้โอ้ Don't kick the goddamn baby
Okay, I kicked the baby.
Don't take the goddamn baby.
เจ้าชอ
Yay!
โอ้เจ็ดพันเจ็บสิครับเจ็บ
Yes, drink your goo, Princess Kenny!
เอ้ย
You'll be invincible!
กินมันเข้าไปโอ้โหเคนนี่
Oh, no, you don't. Shit, I shanked it!
โอ้ฉันเตะพลาดเตะพลาดแน่นอนอยู่เลยกูกดผิดอ่ะไม่ได้กดผิดแหละกูลืมกดเลยแหละเมื่อกี้ไหนเรามาลองดูนะว่าเคนนี่จะติดสตันไหมแค่ไหนโอ้ยไม่ติดครับแต่ว่าห้าพันก็คุ้มค่ากับการรอคอยเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ mana potion สิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกิน mana potion ไปผมอยากเห็นอากาซากิก่อนจะจบเกมก็ขอได้ใช้สักครั้ง
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
อ๋อจ้อ
I barely felt that.
ใช้สายลุงจัดการมันได้ยังได้ยังยังไม่ได้เหรอยังไม่ได้ไม่เป็นไรกินเองเฮ้ยกินเยอะๆจะได้มีพลังอ้าวอ้าวกินเยอะไปกูขี้แตกทั้งนั้นอ้าวจบเลยจบเลยนางาซากิกูไม่เป็นไรฮะยังไงเดี๋ยวจบก็เล่นต่อได้ครับอาชาชาอาการากิการู เราจะจัดการมันชะชา
Hit them with the zombie vomit!
โอ้ยซอมบี้บอลโอ้โอ้โอ้ท่านี้แรงมากครับอ้าวเรียบร้อยฮะเคนนี่
Oh my god! You killed Kenny!
<laughs> ประโยคนี้
Yeah, what? Oh, no wait, he's back.
อ้าวอ้าวเขากลับมาแล้ว โอ้โอ้ my god ขี้เขียวเคนนี่
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
She looks more dead than she was before. Kill her again!
โอ้ดีนะซื้อยามาเยอะ กินงามงามอุ้ยแต่ชุดนี้ก็คืนชีพไม่ได้ดิตายละ งานงอกแล้วฮะ แต่ไม่เป็นไรซื้อยาคืนชีพมาแล้วนะ อุ้ยลึกเกาะแม่งเป็นหมื่นเลยไอ้เกาะเป็นพันเลย อ้าว ยังไง ขอกินหน่อย กึกกกกกก Don't kick the goddamn baby
Kick the baby!
Kick the baby
Don't kick the goddamn baby.
อาจ้า ชั่วห้าพัน
Yes, drink your goo, Princess Kenny! You'll be invincible!
อ้าว มันให้กินยาอีกแล้ว จะเป็นเดอะฮักแล้วเคนนี่อย่ากิน
Oh, no, you don't!
อ่ะคราวนี้กดปุ่มอะไรครับ กดปุ่มดีครับ ดี โอ้โห เตะทันครับ
Lucky shot, but no matter. Princess Kenny still has lots of tricks up her puffy sleeves.
เอาเอาวิ่งไปไหนอะมาช่วยกันก่อนดิ
Hey, fellas.
เอ้ย จิมโบ้มาแล้วเอ้ย จิมโบ้ น่ะจิมมี่
Ow, I hurt my leg! You better go on without me!
โอ้เจ็บขาเลยเหรอ วิ่งไปแค่นั้น ตายเถอะ โอ้ย ฉากนี้นี่รู้สึกว่าจะได้ใช้ทุกคนเลยมั้งครับ คงเป็นฉากที่ epic ที่สุดในเกมแล้วมั้งครับ คงเป็นฉากที่แฝงไปด้วยความรักและความสามัคคีพระเจ้า
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
โอ้ยเคนนี่
It's all in the ti-
อย่าสู้เลยสู้ผมไม่ได้หรอกเคนนี่
timing.
เอ่อ แต่น่าจะสู้อีนี่ได้ โอ้ย ตอนผมสู้กับมันนี่ผมคิดว่ามันน่าจะเก่งกว่านี้นะครับ พอมาสู้กับเคนนี่ปุ๊บเดอะบาร์นี่เป็นขี้หมาแห้งเลยฮะทำอะไรไม่ได้เลยฮะ Dash of Dream ปักเข้าไปสี่พัน The Bird The Bird
Eyes on the apple.
อาจจะเป็นเพอ แมว The Bird ครับ The Bird เสกกลับคงไม่ได้ คงต้องใช้ท่านี้ละ
Good work, Princess Kenny!
This next piece really resonates with people.
Finish them off!
จ้าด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 ากด S รัวๆ Start Marching โอ้ โอ้ขี้แตก
Set 'em up, knock 'em down.
แม่งขี้เป็นเลือดเลย น่ากลัว
Hit them with the zombie vomit!
โอ้ยท่านี้ท่านี้มีสิทธิ์ตาย ไม่ตายหรอก เคนนี่ มันจบลงแล้วเหรอ เคนนี่จบลงแล้ว มันจบแล้วเคนนี่ นี่แน่ มันยังไม่จบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้าเอามือออกจากเมาส์ครับ เอ้ย ไม่กล้าเอามือจากออกจากคีย์บอร์ด เดี๋ยวแม่งต้องให้กดแน่ๆฮะ กินยานะครับ ยิงมัน ปิ้ว โอ้ยบ้า
Give these vermin a taste of their own medicine, Princess Kenny!
นี่ อะไร เคนนี่โอ้โหหนูเป็นนาซีซอมบี้หมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดไม่ทันอีกแล้ว อ๋อ เดี๋ยวบาสมันน่าจะควบคุมหนูได้มั้งครับ นี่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  โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวบาสเสร็จปุ๊บมีสแตนกับบัตเตอร์อีกนะเนี่ย ชาดา เกาะ มันจะหมดแล้วฮะ
Princess Kenny!
โอ้ เรียบร้อยครับ อ่า อ้าว
I think all the dying is making her tired. Keep killing her!
Hit them with the zombie vomit!
เดี๋ยวตายไม่ได้หรอกยังไงก็ฆ่ามันไปเรื่อยๆแล้วกัน ดีนะดีนะดีนะเอามาเยอะอ่ะ
Time to warm up the crowd. There once was a maiden from st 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 from st Stoneberry Hollow. She didn't talk much, but boy did she sw
วาล
boy did she
ู
sw swallow. I had a nice lance that she said said
โอ้ยคุณลุ้นกว่า สู้อีก
set up her. The maiden from Stoneberry who is also your mom.
กดกดกด เจ้า
Wow, what a terrific audience.
ability up ability down
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
Got any new material?
อ๋อ โอ้ยหมดแล้วอ่ะตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกดไม่ไปวะ โอ้ยเคนนี่ใช้พลังที่โกให้เลดบู เลดบูเลดบู อ้าว ต้องให้มันไฟไหม้ก่อนนะฮะ ไม่งั้นนี่ตีลงยากเหลือเกินโอ้ยที่จริง burn เกาะไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ กินไปเดอะบาสไม่งั้นเดี๋ยวตาย เดอะบาสไม่มีพลังแล้วเดอะบาสเปลี่ยนได้ไหมวะ ไม่เปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวก็คง ต้องเอาคนอื่นมาสู้ต่อ
Give these vermin a taste of their own medicine, Princess Kenny!
นี่ไงนี่ไงได้กดแล้วได้กดแล้วต้องกดให้ได้นะครับคราวนี้สำคัญต่อเรามากจริงๆเอ เอทัน อ๋อ
No! Where are you going with Princess Kenny's rats, damn you?
เรียบร้อยครับหนูเป็นพวกเรา
Well, what are we waiting for?
อ๋อเรารออะไรกันอยู่เคนเอ้ยไม่ใช่เคนนี่ บัตเตอร์
Ooh, I better catch, catch my breath.
<laughs> บัตเตอร์มาแล้วบัตเตอร์ดิชาเตอร์ชฟรีม อาชาโอ้ยสี่พัน ให้ตายเถอะเคน
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
นี่มึง อึดไปแล้ว
Hey, I'm lucky.
อ๋อฉันโชคดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กิน strength potion แป๊บ อ๋องำงำ ไปเลย Dragon Breath โดวาคิงนี่มันคุ้นๆหูมากเลยครับมันคืออะไรครับโดวาคิงเนี่ย ผมคาใจมากเลย นี่นะโอเซ
Let's see how you like dealing with me.
เคียอส
<laughs>
ไปจัดการมันเลยบัตเตอร์ อ๋อทำไมเมืองนี้มัน โดนขนาดนี้ล่ะครับ ผมเพิ่งสังเกตว่าเมืองโดนไฟไหม้โดนทำลายไปเยอะแล้ว มันจบแล้วพิเซเคนนี่
Yeah, that's it, little buddy.
เดี๋ยวบัตเตอร์จะเป็นคนปิดบัญชีเอง มันก็จบหลาย turn แล้วเหมือนกันนี่แน่ ไม่ตาย เคนนี่แม่งเทพ เคนนี่เป็น เทพ
She doesn't stay dead. We can't beat her.
Till we're fucked!
มันไม่ตายเลยเราสู้มันไม่
There's no way!
ได้
There is one way. We're gonna have to break the gentleman's code.
What?
จะไป
Cartman, you can't possibly mean...
What other choice do we have, Cal?
เอา นายไม่ได้ หมายความว่างั้นใช่ไหม
King Douchebag, you remember long ago, I made you swear an oath to never fart on anyone's balls. I am now asking you to break that oath. He's right. It's our only chance.
อะไรครับ
Fart on Princess Kenny's balls, King Douchebag.
มัน เป็นโอกาส สุดท้าย
Do it!
มันไปเตะไข่แค่นี้เหรอ เอ้ยทำอะไรทำอะไรให้กูทำ อะไร
Now, King Douchebag, fart on Princess Kenny's balls!
What about the gentleman's oath?
Gentleman Oath คืออะไร คืออะไรทำไมไม่เข้าใจ เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยทำไมทำอะไรไม่ได้ เลย
Have to do it now. Forget what you swore.
No! Princess Kenny's balls are exposed. This can't be!
<laughs> ทำไงอ่ะให้กูทำไง อ๋อ ทำไมตีไม่เข้า
There's it, King Douchebag. I'm losing him. It's your last chance. Fart on his ass.
Shake free, Princess Kenny, before they can fart on your balls!
ให้ผมตีอะไรอ่ะตีไข่มันเหรอ แล้วตีไงอ่ะ Dad of Dream ใส่ไข่แม่งเลย The Supreme อ๋อ อ๋อ
That's why you don't fuck with Princess Kenny!
ไม่ คานแมน Way of the Sword
Princess Kenny, call upon your beautiful Nazi unicorn!
กูต้องกดหรือว่าอะไร โอ้สแตนโอ้ยสแตนเทพโอ้
Shit, stupid fucking unicorn!
โอ้สแตน ฟันยูนิคอร์นหัวขาดเลย Professor Chaos กูแน่นิ่งไปแล้ว
Death comes for you, Dragonborn. You'd better pray for a miracle.
โอ้
Oh, hamburgers!
So much for that.
โอ้ Professor Chaos มาอีกรอบนึงแล้ว
<laughs> Foolish Princess Kenny! Do you not know that death is a servant of chaos?
โอ้
How can this cat damn you?
<laughs> เคนนี่จะมาสู้ได้ไง อ้าว
Whew, I better shit, I guess I'm the only hope.
Catch, catch my breath.
All right, it's you and me now, douchebag, for the fate of humanity!
โอ้ยแคทแมน
To victory!
แคทแมนมาช่วยคนสุดท้าย โอ้แคทแมนแม่งหล่อมาก จริงๆฉากนี้ อ่า ผ้าทำไม ลอรีเอะ ไม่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  ไหนอยากลองดู
You fools! Princess Kenny controls the universe!
Fuck! Not very cute Christian!
เอ
Gay! Dick face!
อเจ้า
Wiener! Shit! Bastard! Whore! Asshole!
อ่ะแอคโคโอ้โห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  แรงมาก
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
Me!
แรงมาก คาร์ดแมนมึงเทพ โหตีที่เจ็ดร้อยนี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ขออีกรอบคาร์ดแมน มันเทพมากเลย
Shit! I hate you! Schlong! Bastard! Fuck! Skank! Asshole! Dum dum!
แอสโซ
Cock! Whore! Ginger!
โอ้จอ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 พอแล้วเคนนี่เหนื่อย
She doesn't stay dead! We can't beat her!
Two, we're fucked! There's no way!
There is one way! We're gonna have to break the gentleman's code!
What?
ทำลายจะจะเป็นโค้ด
Cartman, you can't possibly mean...
What other choice do we have, Cow? King Douchebag! You remember long ago, I made you swear an oath to never fart on anyone's balls. I am now asking you to break that oath. He's right, it's our only chance. Fart on Princess Kenny's balls, King Douchebag! Do it!
เตะใครกันแน่เตะใครกันแน่ว่าแต่จะให้ผมทำยังไงอ่ะ
Now, King Douchebag, fart on Princess Kenny's balls!
What about the gentleman's oath?
โอ้ให้ตดใส่เหรอตดใส่เหรอครับได้ยินคำว่าฟาส
The princess's magic, it's so pretty!
เดี๋ยวลองลองดูครับไม่มีอะไรเสียหายกินไปเยอะเลยครับจะใช้นากาซากินากาซากินากาซากิใส่แค่นี้ไปเลยโอ้โหตดใส่ใคร <laughs> โอ้ โอ้ ทุกคน
What?
ฮะ
We're back to normal.
อ่ะกลับมาเป็นปกติแล้ว เหมียว อาจีอา
We're, we're cured!
อ๋อ เรา
You're all better now, Daddy.
หายแล้ว
That's right, son. The Dragonborn must have farted on a princess's balls.
<laughs> นักบอลตดใส่ <laughs> เคนนี่นะฮะ สุดยอดเลยครับ เป็นการตดที่ยิ่งใหญ่ครับ โอ้ South Park เละเลยครับ เป็นเหตุการณ์ที่สุดยอดนะครับ South Park Mall เงียบ โอ้ สวยเลย ฉากนี้
You guys sure about this?
นาย
There's no other way.
แน่ใจแล้วเหรอ มันไม่มีทางอื่นแล้วนี่
It drove our friend to madness and nearly killed us all.
โยนมันไปเลย เพื่อความเป็นเพื่อนของพวกเรา โอ้ยจ้า โอ้ฉากนี้มันแบบ สุดยอดอะ ไม่ไม่นึกว่าเกมเกรียนๆอย่างนี้จะมีฉากแบบนี้นะครับ
So what do you guys want to play now? How about Dinosaur Hunters? Or Pharaohs and Mummies?
Dinosaur Hunter
Let's ask Douchebag. What do you want to play next, dude?
อยากจะเล่นอะไร
Screw you guys. I'm going home.
ไอ้ยาพูดได้แล้ว
Wow, what a dick.
ไอ้นี่มันอะไรเนี่ย Screw you guys and go home อะไรอะข้างหลัง จบแล้ว โอ้ สุดยอดนะครับ ในที่สุด Douchebag ก็พูดได้ Screw you guys go home I'm go home yeah <laughs> เราจะเล่นอะไรต่อกันดี การ์ดแมนถามเราจะเล่นอะไรต่อกันดี ล่าไดโนเสาร์ไหม หรือว่าจะเป็นมัมมี่ Douchebag ว่าจะกลับบ้านแล้ว สุดยอดนะครับ เป็นเกมซีรีส์ที่ เนื้อเรื่องดีมากครับ ถ้าแบบ ถ้าคนเสพเนื้อเรื่องก็ น่าจะมีความสุขในการดูนะครับ หรือว่าในการเล่นด้วยด้วยก็ตาม ผมคิดว่าคนเขียนบทมันเจ๋งมากเลยครับ เอาเกมเกรียนๆแบบนี้มาจนแบบแล้วมาจบดีขนาดนี้นี่ก็ สุดยอดนะฮะ ผมยกนิ้วยกนิ้วโป้งให้เลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ South Park นี่ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอนะฮะ เป็นเกมที่สองมั้งที่ผมเล่นจบ โอ้ดีมากเลยนะ และดูยิ่งใหญ่นะครับ เป็นเกมที่สองที่ผมเล่นจบนะครับ ต่อจาก Outlast นะฮะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตลอดเกมที่ติดติดค้างกันไว้เดี๋ยวผมก็จะพยายามเล่นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้ก็ เดี๋ยวผมน่าจะทำในส่วนของ side quest ออกมา ต่อไปนะครับ ก็คงจะอีกสักประมาณ สองสาม part นะครับ เราก็คงได้เจอกันในเกมนี้อีก แต่ก็สำหรับเนื้อเรื่องหลักก็จบไว้เท่านี้นะครับ ก็ หลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนดื่มด่ำครับผม บ๊ายบาย อ้าวไอสัตว์ยังไม่จบ กูก็บอกจบไปแล้ว ดีนะกูยังไม่ได้กดเลิกอัด อ๋อ อ้าย ย่า ย่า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  โอเคครับ จบของจริงแล้วฮะ คงไม่มีอะไรนะครับ เจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับ side quest ได้เห็นกันแน่นอนครับ บ๊ายบาย